สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่ง 7 แล้วก็วิ่ง 8 นะคะ 8 ก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็เจาะข้าม ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปฟังงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้ก็จะให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่ง 6 แล้วก็วิ่ง 3 นะคะ 9 นะคะ ก็จะให้ 90 93 แล้วก็ 94 94 แล้วก็ 97 นะคะ 6 นะคะ 6 ก็จะให้ 61 63 68 แล้วก็ 69 นะคะ 3 นะคะ 3 ก็จะให้ 34 36 37 แล้วก็30นะคะ ชุดเบิ้ล เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้99 66 33 ก็88นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะ ก็จะให้890 163 637แล้วก็963นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงเฮงปังปัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ